กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
เริ่ม
ป๊าป๊าเอาไปเร็วเร็วเร็วเอาไปหน้าปก ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเข้ามาแล้วค่ะ
เอาไปหน้าปก
เอาไปหน้าปกทำไมลิลลี่ลอยได้คะ
ก็ไม่รู้ค่ะ
ทำไมลิลลี่ลอยได้
เอาไปหน้าปกเลย
เอาไปหน้าปกเลยนะเอาภาพนี้เลยนะ ได้
1 2 3ใช่
อันนี้คือจังหวะกระโดดเลยเหรอคะเนี่ย จังหวะกระโดดแล้วค้างตัวบนน้ำ30 องศา
ใช่
ป๊าป๊าโดดไปค้างตัวแบบนี้บ้างได้ไหม
ได้รอดู
นี่เราอยู่ในแมปอะไรเนี่ยนี่มันสระว่ายน้ำนี่
ใช่ป๊าป๊าป๊าเราโดดไปดิ
ทำไมป๊าป๊าไม่ได้ค้างตัวโอ้ป๊าป๊าจมน้ำโอ้ป๊าป๊าจมน้ำ
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าพี่ช่วยว่ายน้ำ
โอ้ป๊าป๊าขึ้นมาบนบกเอ้ยป๊าป๊าขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วค่ะ
ป๊าป๊าค่ะลิลี่เจอห้องลับตามลิลี่มานี่
ไหนครับห้องลับ
เนี่ย
ป๊าป๊าต้องไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนไหม
แบบจี
เฮ้ย
ป๊าป๊า
อะไรเนี่ย
ลิลี่เจอห้องลับ
ป๊าป๊าก็เจอห้องลับเหมือนกัน
เนี่ยห้องลับ ห้องลับเนี่ยที่หนูอยู่เนี่ย ห้องลับลิลี่เนี่ยป๊าป๊า
ไหนมีห้องลับลิลลี่ด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ป๊าป๊าไม่เจอ
มานี่มานี่มานี่
ไอ้ละเห็นละเออ
มัน
ทำไมป๊าป๊าตัวลอยอย่างเงี้ยคะ
นี่ ป๊าป๊านี่
ป๊าป๊าลงไปไม่ได้
ป๊าป๊า
โอ้มีห้องลับจริงด้วย
ป๊าป๊าใส่ชื่อผู้ชาย เอาไปชี้เอามาเอาไปชี้
อ๋อมี เอาเสื้อไม่เห็นถอดเลยค่ะ
ก็ป๊าป๊าไม่ใช่ผู้ชายก็ป๊าป๊าไม่ใช่ผู้หญิงน่ะเฮ้ยป๊าป๊า
ไหน
เนี่ยมันหนูเป็นผู้หญิงป๊าป๊า
เอาป๊าป๊าจะถอดชุดเก่าออกยังไงครับมันติดชุดเก่า
เอาไป
ต้องรีมูฟเหรอคะ
ผู้ชายก็ใส่เสื้อเก่าค่ะ
ผู้ชายต้องใส่เสื้อเก่าเหรอคะ
นี่มันชุดผู้หญิง
นี่ชุดผู้ชาย
นี่ชุดผู้ชายใส่ไปเลย
ป๊าป๊าเอาลูกบอลออกไปเล่นด้วยได้ไหม
เอาไปดิเอาไปดิว่าอย่าเตะเลยข้างในออกมานี่
เอาออกไปตรงไหนเอาออกไปไม่ได้
ออกแบบนี้ได้ก็เข้าออกไปป๊าป๊าท่านมาเถอะ
เอาป๊าป๊าลอยละ
ป๊าป๊าคะตามลิลลี่มานี่
ไหนคะลิลลี่ลิลลี่มีอะไรโชว์ป๊า
มีห้องลับอยู่
โอ้ ลิลลี่ลิลลี่มีสาว
ป๊าป๊าลิลลี่เจอห้องลับ
ลิลลี่มีสาวนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำในห้อง
ป๊าป๊าลิลลี่เจอห้องลับ
แต่ทำไมป๊าป๊าต้องมาหงายท้องตรงนี้ด้วยคะ
ป๊าป๊าลิลลี่เจอห้องลับ
ห้องลับเอ้ยป๊าป๊าเดินไม่ได้ป๊าป๊าหงายท้องอ่ะ ห้องลับตรงนี้เขาให้ donate ค่ะ donation แปลว่าบริจาคเขาถามว่าช่วยบริจาคให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้
Thank you for your visitor ขอบคุณที่คุณแวะเข้ามา ช่วยบริจาคให้ฉันหน่อยได้ไหมสัก10 เหรียญ20เหรียญ50เหรียญ25เหรียญไม่ได้ค่ะเพราะป๊าป๊าก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
ได้
<laughs> แหม
ป๊าป๊าลิลลี่เจอห้องลับ
โอ้ยมีคนใส่ชุดเจ้าสาวด้วยค่ะ นี่ชุดเจ้าสาวไหนไหนลิลลี่อยู่ตรงไหนคะ
เนี่ย
ทำไมเขายืนตรงนั้นกันได้กัน เฮ้
ป๊าป๊าลิลลี่จะทำอะไรให้ดูนะ
ทำไมตัวป๊าป๊าโดนจับลอยท้องทุกครั้งเลยคะ
เอ้าจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
มันต้องเข้าไปตรงไหนคะ
ป๊าป๊าเป็นแบบนี้ค่ะตอนนี้
อ้าวจมน้ำเหมือนกัน ตรงลิลลี่เนี่ยอะไรป๊าป๊ากระโดดใส่ลิลลี่ได้เลยใช่ไหม
ได้
เฮ้ย เอ้า <laughs> มาจมน้ำเห็นลอยได้เลยค่ะ ทำไมลอยไม่ได้อ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าไปทำหน้าปก
ผู้ชายเคยอ่ะ
แล้วตรงอื่นมีอะไรบ้างครับไปแนะนำ
ไปป๊าป๊าดูลิลลี่นะตอนลิลลี่กระโดดถอยไหล
อันนี้มันเป็นตึกคอนโดเหรอคะเนี่ย
ใช่เราจะอยู่ตึกตรงไหนไม่รู้เลยที่คน
เราอยู่บนคอนโดเหรอคะ
ใช่แล้ว ต้องสร้างฉากเพื่อ
ป๊าป๊าเข้ามาในห้องลับอีกแล้วค่ะ
ป๊าป๊าจะ นี่มัน
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยห้องลับเต็มไปหมดเลย
ชิโนปาเรดิเคงู
เขาวางแผนอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เขาจะวางแผนโคมูสับว่ายน้ำ
เขาจะวางแผนกับบริษัทให้น้ำจะวางแผนครอบครองโลก
ใช่แล้วเราต้องไปจัดการมัน
เราต้องไปจัดการมันนะ เฮ้ยป๊าป๊าเจออีกแล้วป๊าป๊าเจออีกห้องหนึ่งแล้ว
นี่มันห้องดูดายที่หนูเคยเจอมานี่
ห้องดูลามาเห่านะฮะ
ลิลลี่ไม่รู้ห้องอยู่ไหน
อ๋อมันอยู่ในสระว่ายน้ำนี่แหละครับเป็นห้องดูหลา ป๊าป๊าเดินออกไปแล้วอ๋อ
ป๊าป๊าตามลิลลี่มานี่
ไม่ครับไปค่ะ
ป๊าป๊าตามลิลลี่มานี่
อ้าวไงท้องอีกแล้ว
มานี่
นี่ไปไหน
ชนครับ
ห้องเดิม
อย่าตามลิลลี่มานี่
เอ๊ะ
ป๊าป๊าตามลิลลี่มานี่
ขึ้นมาแล้วค่ะ
เลย
โอ้นี่มันห้องอะไรคะเนี่ย ห้องคอนโดเหรอคะ ลูลามาเห่าห้องอีกแล้วค่ะ
ใช่แล้วลิลลี่จะไปจอนเตียน
ไปจองเตียงตรงไหนคะตรงนี้
ลิลลี่จะจอนเตียนตอนนี้พอลิลลี่
นี่มันระเบียงนี่คะ
ลิลลี่นอน
นี่รีบป๊าป๊ากระโดดลงไปได้ไหม
รอเลย
โอ้โหเราอยู่คอนโดหรูเลยเหรอคะเนี่ย เราอยู่บนคอนโดหรูเหรอคะ นี่มันชีวิตบนคอนโดหรูของเรา
ป๊าป๊า
กลางตึกนิวยอร์กด้วย
ป๊าป๊าลิลลี่นอน
นี่นอนรอเลยนี่นอนเตียงป๋านอนเลย ทำไมต้องนอนท่านี้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ป๊าป๊ามีห้องน้ำสักโคตรอันไหน
นั่งเออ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  นั่งเออสองคน มีห้องน้ำครับมีห้องน้ำอ๋อมีล้างมือด้วย
ว่าสี่ชีเบี้ยผัดมา
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย
ลิลลี่ไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้
โอ้ป๊าสระผมเลยป๊าสระผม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 
บุ๋ม ป๊าป๊าถ้าอยากทำตามแบบลิลลี่ตามลิลลี่มานี่
ไหนครับไปทางไหนคะ
ไปซิ่วสระว่ายน้ำค่ะ
ไป สระว่ายน้ำเอาออกก่อน
ลิลลี่รออยู่ที่นั่น
ลิลลี่มีคนเข้ามาเต็มเลยค่ะในห้องคอนโดเขา
ก็
สระว่ายน้ำลงมาแล้วค่ะโอ้บุ้ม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 
ป๊าป๊าตามลิลลี่ขึ้นโบมานี่
เอานี้ขึ้นบอกมา
แล้วตามลิลป๊าป๊าเธอป๊าป๊าทำอย่างนี้สิกดป๊าป๊าขึ้นตัวนี้
เอ้ยป๊าป๊าเจออะไรอยู่ข้างในน้ำด้วย
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอคะ
ป๊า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 
แมงกะพรุนมาอยู่ในสระว่ายน้ำเลย
ป๊าป๊าขึ้นแบบนี้ไม่นานหนูกด
เดี๋ยวจะกดทำไมคะ
ป๊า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 รอนานดูดิ
อ้าวป๊าป๊าลอยขึ้นมาจริงๆด้วย
ก็พอแล้วแหละแล้วให้หน่อยก็ให้หน่อย
อ๋อ ป๊าป๊าลอยเลยค่ะ
ทุกคนตกตะลึงเลย
ทุกคนตกตะลึงเห็นไหม เขางงเลยค่ะ
ป๊าป๊า
เขางงเลยค่ะว่าทำไมป๊าป๊าลอยได้คนเดียว
โยนเลยโยนเลย
จังหวะ
และตาป๊าป๊ากระโดดถอยหลังสิ
กระโดดถอยหลังได้ด้วยครับ
และตาลิลลี่บ้านเอาไป
โอ้จะเป็นเหมือนสไลเดอร์เหรอคะ
เช
ลิลลี่ฝั่งนู้นมีอะไรลิลลี่ลอยละเพื่อนเพื่อนนงแล้วเพื่อนเพื่อนยืนดู เพื่อนยืนดูเพื่อนนงเพื่อนนง
ป๊าป๊าลิลลี่ปวดฉี่
อ้าวไปฉี่ก่อนค่ะงั้น bye bye ก่อนงั้นปิดช่องแค่นี้ก่อน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกับป๊าป๊าไปแล้วเราจะให้หนูกับป๊าป๊าบ๊ายบาย
bye bye
บายบาย